พบกับ EP นี้ทำไมถึงต้องทำสาวองุ่นและทำทำไมทำแล้วได้อะไร ครับสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับเกษตรชาวเราครับกับ EP นี้นะครับสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยหรือบางท่านปลูกองุ่นนานแล้วว่าทำไมถึงต้องทำสาวองุ่นนะครับทำแล้วได้อะไรและทำไมถึงต้องทำทำแล้วประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับองุ่นหรือชาวสวนเองเนี่ย ได้ประโยชน์จากตรงนี้ยังไงบ้างนะครับทีนี้เหตุผลหนึ่งที่ทำไมถึงต้องทำสาวองุ่นเพราะว่าอย่างแรกคือองุ่นเนี่ยอายุ เขานานนะครับอาจจะ4มีด5มีดนะครับหรือ 3-4 ปีละนะครับปริมาณกิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็จะมากนะครับพอมากเสร็จเนี่ยระยะทางน้ำเลี้ยงที่เดินไปหาปลายกิ่งที่เรามีการตัดแต่งกิ่งอย่างเช่นให้ไว้ดอกเนี่ยมันนานแล้วก็ยาวเกินไปเนี่ยน้ำเลี้ยงไปเนี่ยอาจจะไกลจากกิ่งนะครับเพราะฉะนั้นคือจะถึงรอบฤดูการทำสาวองุ่นนะครับทีนี้ขั้นตอนในการทำนะครับ หลักๆเลยก็คือ เราก็ตัดยังไงก็ได้ครับให้ต้นเนี่ย กิ่งข้างบนรกๆเนี่ยให้ออกให้หมดเหลือแค่เฉพาะ ต้นอย่างเดียวนะครับทีนี้ไม่ต้องกลัวองุ่นตายนะครับก็คือตัดนะครับทีนี้เดี๋ยวผมเบื้องต้นเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับอย่างแรกคือเราจะตัดกิ่งส่วนที่เป็นส่วนเล็กๆออกนี้ก่อนนะครับ เหตุผลที่ต้องตัดกิ่งเล็กๆแบบนี้ทิ้งเพราะว่าหนึ่ง เนื้อเขายังไม่แห้งการตัดก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตัดตรงคอตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยนะครับ แล้วข้างบนแห้งเนี่ยทีนี้เวลาเราจะตัดกิ่งมันแห้งเนี่ยจะตัดยากกว่านะครับทีนี้เราเริ่มตัดจากกิ่งเล็กๆก่อนนะครับเราจะไล่แบบนี้ไปนะครับ ไม่ต้องกลัวตายนะครับองุ่นนะครับ ทีนี้เราตัดแบบนี้ไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเราตัดคอลงไปก่อนนะครับ เราตัดกิ่งเล็กๆออกไปก่อนไล่นะครับ เราจะตัดทั้งหมดเลยนะครับข้อดีของการตัดแต่งกิ่งแบบนี้หนึ่ง เท่ากับว่าเราทำการล้างโรคที่สะสมมา 4-5 ปีแบบนี้นะครับ ก็จะทำการที่โรคที่อยู่ตามกิ่งแบบนี้นะครับบางกิ่งที่เมนเห็นไหมครับดำๆแบบนี้เป็นเส้นๆแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีเชื้อโรคอยู่ในท่อน้ำเลี้ยงอย่างเงี้ยก็ถือโอกาสในการ ล้างกิ่งไปในตัวด้วยนะครับ ก็เป็นอีกวิธีเทคนิคหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดออกนะครับ อันนี้คือเราจะตัดออกหมดเลยนะครับ เราตัดออกหมดเลยนะครับทีนี้พอเราตัดแล้วเนี่ยนะครับกิ่งตรงนี้เราก็เอาไปทำลายเผาหรือท่านไหนที่มีเครื่องบดก็ไปบดนะครับแล้วก็ ใส่สารฆ่าเชื้อไปนะครับนี่ก็เราตัดออกนะครับ ตัดออกเพราะฉะนั้นคือข้อดีคือกิ่งที่เล็กๆนะครับที่มีการสะสมเชื้อโรคนะครับ เราก็ทำการตัดทิ้งออกให้หมดเลยนะครับอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาละเราก็ ตัดใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นับหนึ่งใหม่นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าหลังจากตัดแต่งกิ่งแบบนี้ไปแล้วนะครับ ก็อีกประมาณสัก โดยประมาณนะครับ6 เดือนเหมือนกับเราปลูกใหม่เลยนะครับ เราก็จะได้ทำการตัดแต่งกิ่งไว้ดอกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้การตัดแต่งกิ่งเนี่ย ให้ตัดส่วนที่เล็กออกไปก่อนนะครับอย่างเงี้ยนะครับ นะครับหรือท่านไหนที่อยากจะไปชำถ้าเรามั่นใจว่าต้นเราไม่มีโรคข้างในนะ ก็เอาไปชำได้นะครับอย่างนี้คือเห็นไหมครับมันจะมีเส้นสีน้ำตาลข้างในเล็กๆนะฮะ นี่คืออาจจะมี สันนิษฐานได้ว่ามีเชื้อราอยู่นะอยู่ตามท่อน้ำเลี้ยงนะครับก็ไม่ควรเอามาชำควรจะทิ้งนะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูก่อนนะก็คือตัดทำสาวองุ่นนะครับสำหรับท่านที่ติดตามเพจเราอยู่ที่เป็น เกษตรชาวเราที่เป็น YouTube นะครับก็สามารถกดเข้าไปดูติดตามได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มลงเป็นระยะระยะนะครับสำหรับเป็นความรู้สำหรับท่านที่ต้องการไปปรับใช้ในสวนของท่านนะครับนี่คือเราจะทำสาวนะครับต้องบอกกันว่า องุ่นที่ตัดแต่งแบบนี้ระบบร่องน้ำกับระบบไร่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ระบบไร่เนี่ยรากก็จะแข็งแรงกว่าแล้วไปได้ไกลกว่านะครับ ดังนั้นคือการตัดแต่งแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวองุ่นตายนะครับต้องบอกก่อนตัดออกไปก่อนนะอันนี้ตัดออกไปก่อนนะครับ ตัดแบบนี้นะครับทีนี้พอเราตัดหมดแล้วเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าจะเห็นนะครับว่าเราจะเหลือกิ่งจริงๆอ่ะนะครับ ให้เห็นภาพคือเห็นภาพแบบนี้เห็นไหมครับ ทีนี้ แบบเนี้ยต้นใหญ่เกินไปกรรไกรเราตัดไม่ไหวนะครับเราต้องใช้เลื่อยตัดตรงนี้ออกนะครับโดยการตัดต่ำ จากตัวค้างลวดเนี่ยประมาณสักคืบหนึ่งนะครับพอเรา ใส่ปุ๋ยเปิดน้ำนะครับสัก2 สัปดาห์ตาตรงนี้ก็จะแตกขึ้นมาใหม่ตามบริเวณตุ่มนี้ครับตุ่มนี้นะครับก็จะขึ้นมาใหม่นะครับก็ทำให้องุ่นเนี่ยได้กิ่งใหม่เขาจะแตกตาแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตหยิบตัวอย่าง เดี๋ยวตาเขาจะแตกมาเป็นแบบนี้ใหม่ให้เรากับเรา แต่แทงยอดใหม่แบบนี้ให้กับเรานะครับเราก็เลี้ยงกิ่งใหม่นะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆก็ประมาณ 6-8 เดือนเราก็ทำการไว้ดอกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ ตอนนี้เรารู้คร่าวๆว่าเราแต่งกิ่งองุ่นวิธีในการตัดไปแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือว่า1เราได้ถือโอกาสล้างโรคด้วยนะครับ2ก็คือ เราทำให้น้ำเลี้ยงที่ต้องส่งไปไกลๆแบบนี้บางทีเป็นเมตร2เมตร3เมตร4เมตรเนี่ยให้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับทำให้ผลผลิตเราดีกลับมาเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคที่ประโยชน์ที่ได้รับนะครับต่อมาก็คือในเรื่องของโรคที่มันตกค้างอยู่ในกิ่งหรืออยู่ในท้องกิ่งแบบนี้นะครับ เราก็ทำการตัดทิ้งโรคกิ่งใหม่หมดเลยเท่ากับเราล้างใหม่หมดเลยนะครับก็โรคที่มีอยู่บางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในต้นใหญ่เนี้ยก็ทำให้ องุ่นเราก็จะปลอดโรคนะครับแล้วก็นับหนึ่งกันใหม่นะครับ ต่อมาที่ได้จากนอกเหนือจากนั้นก็คือคุณภาพขององุ่นก็จะดีขึ้นนะครับเพราะระยะทางในการออกดอกนำเลี้ยงไปถึงเนี่ยมันไปไม่ถึงนะครับนี่ก็เป็น วิธีการหนึ่งที่เราทำการ ตัดแต่งนะครับเขาเรียกตัดแต่งใหญ่เลยนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าองุ่นทำสาวองุ่นนี่แหละนะครับนี่คือสิ่งที่ทั้งองุ่นจะได้กิ่งใหม่นะครับเราก็ได้เหมือนกับเราปลูกองุ่นใหม่ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้กลับคืนมาคือเรื่องคุณภาพองุ่นก็จะดีด้วยนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับสำหรับท่านที่ปลูกองุ่นนะครับ หลายปีละกิ่งเยอะกิ่งรกนะครับลองเอาวิธีแบบนี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ